สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูปรียารัฐบุญรักษ์นะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์นะคะ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแล้วเรามารู้จักทั้งสองประเทศกันเลยค่ะ
นักเรียนคะ เรามารู้จักสหพันธรัฐมาเลเซียนะคะ เมืองหลวงก็คือกัวลาลัมเปอร์ ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรลังกาสุกะนะคะ เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าอย่างมากนะคะ มาเลเซียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยมีผู้นำตนกู อันดุลอาลามานพุทธดาอันซิงฮัสเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกนะคะ การเมืองการปกครอง ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ มาจากการเลือกตั้งสุลต่าน หรือผู้ปกครองรัฐจากเก้ารัฐนะคะ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดำรงตำแหน่งประมุขของประเทศองค์ละห้าปี และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอในเรื่องของประเทศมาเลเซียเพื่อความเข้าใจนะคะ นักเรียนคะ เรามารู้จักสหพันธรัฐมาเลเซียนะคะ เมืองหลวงก็คือกัวลาลัมเปอร์ ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น อาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรลังกาสุกะนะคะ เป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าอย่างมากนะคะ มาเลเซียตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า และได้รับเอกราชสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยมี ผู้นำตนกู อันดุลอาลามานพุทดาอันซิง ฮัสเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกนะคะ การเมืองการปกครอง ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ มาจากการเลือกตั้งสุลต่าน หรือผู้ปกครองรัฐจากเก้ารัฐนะคะ โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดำรงตำแหน่งประมุขของประเทศองค์ละห้าปี และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอในเรื่องของประเทศมาเลเซียเพื่อความเข้าใจนะคะ
มาเลเซียมีพื้นที่แบ่งเป็นสองส่วน คือมาเลเซียตะวันตก มีพรมแดนติดต่อกับประเทศไทย สิงคโปร์ และทะเลอันดามัน และมาเลเซียตะวันออก ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว มีพรมแดนติดต่อกับประเทศอินโดนีเซีย บรูไน และทะเลจีนใต้ มาเลเซียมีพื้นที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่ห้าในกลุ่มประเทศอาเซียน เมืองหลวงคือเมืองกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซียมีประชากรประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านคน ประกอบด้วยประชากรหลากหลายเชื้อชาติ ร้อยละสี่สิบ เป็นชาวมาเลหรือมาลายู ร้อยละสามสิบสาม เป็นชาวจีน ร้อยละสิบ เป็นชาวอินเดีย ที่เหลือเป็นชาวไทยและอื่นๆ มาเลเซียเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบมุสลิม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมากถึงร้อยละหกสิบ รองลงมาคือศาสนาพุทธ มาเลเซียมีภาษาราชการคือภาษามาเลหรือเรียกว่าบาฮาซามาเลเซีย นอกจากนั้นก็มีการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาทมิฬ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาลของสหพันธรัฐ ธงชาติของมาเลเซียมีความหมายดังนี้ แถบสีแดงสลับขาว สิบสี่ แถบ หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐต่างๆ สีน้ำเงินหมายถึงความสามัคคี พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงศาสนาอิสลาม อันเป็นศาสนาประจำชาติ ดาว สิบสี่ แฉกหมายถึงความเป็นเอกภาพของรัฐต่างๆ สีเหลืองในพระจันทร์เสี้ยวและดาว หมายถึงผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐ วันชาติตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ดอกไม้ประจำชาติคือดอกบุหงารายา หรือที่คนไทยเรียกว่า ดอกชบา โดยห้ากลีบ เป็นตัวแทนห้าหลักการแห่งความเป็นชาติของประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นปรัชญาเพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนในชาติ สกุลเงินของมาเลเซียคือริงกิต หนึ่ง ริงกิต เท่ากับ แปด บาทไทย จากการที่มีสภาพพื้นที่หลากหลาย จึงมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งป่าไม้ แร่ธาตุ สัตว์น้ำ น้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติ ทำให้มีสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ น้ำมัน ยางพารา แก๊สธรรมชาติ น้ำมันปาล์ม และอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนสินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักร ผลิตภัณฑ์โลหะ และเคมีภัณฑ์ มาเลเซียมีสถานที่สำคัญ คือตึกปิโตรนาส ตั้งอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลก คือสูง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า เมตร จึงมีคนเรียกตึกนี้ว่า ทวินทาวเวอร์ส
อ่า
Ah, yes.
ตึกแฝดนะ Twin Tower
Mm-hmm. This twin tower.
Petronas
Uh, yes. Actually, it's different eh, with uh, this tower because this tower is a telecommunication tower, but that one is a commercial center.
อืม
Uh, so we have office and shopping mall inside there.
How height of this tower?
Okay. This tower is uh, actually we not counted by stories. We count by meters.
Mm.
So we are four hundred twenty-one meters.
Yes, how many meters? four hundred twenty-one.
Yes, from ground level.
Mm. About that one. How many stories? Uh,
Because this is
Twin Towers.
uh, eighty-eight.
eighty-eight.
eighty-eight, yes.
eighty-eight.
นอกจากนี้ ประเทศมาเลเซียมีสถานที่สำคัญทางศาสนาหลากหลายศาสนา
National Mosque นะฮะมัสยิดของชาติเนี่ย
อือหือ
สร้างมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังดูทันสมัยอยู่
อืมทันสมัยมากไม่ว่าจะเป็นวัสดุลวดลายคุณแอนสังเกตไหมคะด้านข้างอะให้มีแสงรอดลงมาเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
พอมันตกกระทบกับพื้นเนี่ยมันสร้างประกายแสงแดดมันมันสวยจริงๆนะคะตรงนั้นอ่ะ
เป็น ฮะ เป็นกราฟิกเลยไปเลยนะฮะแล้วเป็นลายเลขาคณิตที่ล้อฟอร์มของดอกไม้รูปทรงดอกไม้
อืมใช่ค่ะ อืม
ทำไมคุณเดวิดพาเรามาที่นี่ครับ
โอ้ที่นี้วัดพิเศษเลย
ครับ
ที่นี้นะวัดพิเศษก็คือรัฐบาลมอบอำนาจมีสิทธิ์ให้วัดนี้แหละ
ครับ
จดทะเบียนแต่งงานได้
จดที่วัด
อ๋อ
มีแต่ที่นี้แหละที่วัดอื่นไม่ได้
โอ้เหรอฮะ
มีแต่วัดนี้แหละ ที่นี้ก็คือออฟฟิศที่จดทะเบียนนะครับ คนจะต้องมารอคิวก่อน
อ๋อ ครับ
รอคิวนัดเวลาแล้ว แล้วก็จดทะเบียนที่นี่
อืม นี่เวลาพี่น้องชาวจีนมาที่วัดเนี่ยต้องมาทำอะไรบ้างฮะ
ชาวจีนมาที่นี้ก็ไหว้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมเนาะ
ครับ ก็จุดธูปไหว้ด้านหน้าก่อน
จุดธูปไหว้จุดธูปสามดอกแล้วครับ
สามดอกเหมือนกัน
สามดอกเหรอคะ
อ่าเพราะว่ารักษาธรรมชาติ
ครับ
ไม่ต้องจุดธูปมากๆที่
อ๋อ
อ๋อ
นี้วัดพิเศษก็คือยังมี ไอ เอส โอ
เออฮะ
ได้ไอ
อืม
เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เป็นเรื่องการบริหารหรือว่าด้าน
อืม
ใช่อันนี้ก็ที่คนโครงการจัดการดี management
ไหนทรัพยากร สิ่งแวดล้อมหรือ อ๋อ
ดีมากเลย
ฮะ วัดถ้ำบาตูสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายแด่พระขันธกุมาร เทพองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู
What powerful temple is this in Indian? Every year, one uh, January is our festival for Murugan. Here is lot of people, million people is coming here and pray.
ที่นี่เป็นศาสนสถานของชาวฮินดูในมาเลเซีย ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมของชาวฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียครับ
นักเรียนคะ เรามารู้จักสาธารณรัฐสิงคโปร์นะคะ เมืองหลวงก็คือสิงคโปร์นะ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เดิมสิงคโปร์เนี่ยมีชื่อว่า เหมา เหมาซึก นะคะ หมายความว่า นครแห่งทะเลนะคะ ต่อมากษัตริย์ ไตรภูวนาถแห่งราชอาณาจักรศรีวิชัย ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสิงหปุระนะคะ ความหมายว่าเมืองของสิงห์นะคะ เป็นเมืองท่าสำคัญของอาณาจักรศรีวิชัย ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง เซอร์สแตมฟอร์ด เลฟซิล เจ้าหน้าที่ของ บริษัทอินเดีย และ อินเดียตะวันออกของอังกฤษ ได้ขอเช่าสิงคโปร์ จากสุลต่าน ยะโฮในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ สิงคโปร์ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สิงคโปร์ได้แยกตัวออกจากมาเลเซียนะคะ การเมืองการปกครอง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประชา มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางการเมืองมากที่สุด ประเทศหนึ่งของโลกนับตั้งแต่ ตั้งประเทศมานะคะ รัฐบาลมีที่มาจากพรรคเดียว และเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากโดยตลอด รัฐบาลและนักการเมืองสิงคโปร์มีชื่อเป็นรัฐบาลที่ซื่อสัตย์สุจริต เน้นประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นหลัก ทำให้สิงคโปร์ได้รับการพัฒนาเจริญ ก้าวหน้ากลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วของโลกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ เพื่อความเข้าใจในสาธารณรัฐสิงคโปร์กันนะคะ
สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก คือมีพื้นที่ประมาณ เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร เล็กที่สุดในอาเซียน สิงคโปร์มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย และติดกับช่องแคบมะละกา เมืองหลวงคือเมืองสิงคโปร์ มีประชากรประมาณ ห้า ล้านคน มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ โดยประชากรส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบหกเป็นชาวจีน ร้อยละสิบสี่เป็นชาวมาเล ร้อยละสิบเป็นชาวอินเดียและอื่นๆ ด้านศาสนา ประชากรส่วนใหญ่ร้อยละสี่สิบสามนับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ฮินดู และไม่นับถือศาสนา สิงคโปร์มีภาษาราชการถึงสี่ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนกลาง ภาษามาเลย์ และภาษาทมิฬ ระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติสิงคโปร์มีความหมายดังนี้ แถบสีแดง หมายถึงภราดรภาพ และความเสมอภาคของมนุษย์โดยทั่วหน้า แถบสีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ และความดีงามที่แพร่หลายและคงอยู่ตลอดกาล ดาวห้าดวงเรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยม หมายถึงอุดมคติห้าประการ ได้แก่ ประชาธิปไตย สันติภาพ ความก้าวหน้า ความยุติธรรม และความเสมอภาค พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น วันชาติตรงกับวันที่ เก้า สิงหาคม ดอกไม้ประจำชาติ คือดอกกล้วยไม้ตระกูลแวนด้า หรือแวนด้ามิสเจาควิม ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งตามผู้ผสมพันธุ์ เป็นดอกไม้ที่รู้จักกันมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์ จากสีม่วงที่โดดเด่น รูปลักษณ์ที่สวยงาม และออกดอกบานตลอดปี สกุลเงินคือดอลลาร์สิงคโปร์ เทียบกับเงินไทย หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์ เท่ากับประมาณ ยี่สิบห้า บาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องจักรกล อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เสื้อผ้า สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้า น้ำมันดิบ เคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์อาหาร สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีฐานะทางเศรษฐกิจมั่นคง และมีความเจริญก้าวหน้ามากที่สุดในอาเซียน เพราะประชากรส่วนใหญ่มีการศึกษาที่ดี รายได้หลักของประเทศเกิดจากการค้าขาย สิงคโปร์มีท่าเรือขนส่งสินค้าปลอดภาษี และมีท่าเรือน้ำลึกขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนิยมมาถ่ายรูป คือเมอร์ไลออน หรือสิงโตทะเล รูปปั้นที่มีหัวเป็นสิงโต ร่างเป็นปลา ยืนอยู่บนยอดคลื่น ตั้งอยู่บริเวณอ่าวมารีนา หรือมารีนาเบย์ ซึ่งก็เป็นสถานที่สำคัญของสิงคโปร์
ที่ Marina Bay City Gallery เนี่ยก็ได้เห็นเป็นนโยบายหรือว่าเป็นกลยุทธ์ของของรัฐบาลที่จะพยายามทำให้บริเวณนี้ที่เราเห็นว่ามีตึกมีแผ่นดินเยอะๆเนี่ยหูแต่ก่อนเป็นน้ำเวิ้งว้าง แล้วก็เป็นทะเลเลยแหละแล้วค่อยๆสร้างมันขึ้นมา
This is the Marina Bay model. The Marina Bay is located at the southern tip of Singapore. It's made up of three hundred sixty
อืม
hectares of reclaimed land.
อืม
Yeah, and when we're talking about reclaimed land, the land that we're on right now, this used to be part of the sea.
Oh, we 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 stand. Yep. Wow.
Okay. We can only see a big body of water,
Oh, it's huge. Yeah, yeah.
a lot of ships and a lot of boats. But right now, what are we looking at?
Yes. Mm-hmm.
<laughs> This is, you have here the, pre- the past, the present, and the future of Singapore.
Mm-hmm. Yes. So here's the future of Singapore.
Oh, definitely it is.
Yeah.
สถานที่สำคัญแห่งใหม่อีกแห่งที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ คือ Gardens by the Bay
What do you think about this place uh, like this in, in, in Singapore?
You see, Singapore is very small.
Uh,
So they actually designed this place to be for families to enjoy
mm-hmm.
and all. And we, we have very little small space, so the government, I think, is doing a good job to um, actually build this whole place up as a big garden.
Yeah. Uh-huh.
Now we are at a point where all the trees have grown up and we get to enjoy what they actually did ten years ago.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. Of course, it's not just, you know, magically just there's trees, you know.
Yeah, yeah. Take years.
So it takes years,
Uh-huh.
years of planning and all that for us to appreciate it.
Yes.
Let me bring you to more exciting places like, yeah, yeah, at uh, Flower Dome and Cloud Forest.
Oh, really? Where, where? Good.
Please.
พอเข้าไปใน Flower Dome สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก่อนเลยก็คืออากาศเย็นกว่าภายนอกครับ เขาปรับอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อให้เหมาะกับต้นไม้และดอกไม้ในโดม ซึ่งมาจากหลากหลายที่ทั่วโลกครับ และอีกโดมที่อยู่ข้างกันแต่สูงกว่าก็คือ Cloud Forest
It's quite a sight, it's quite a sight, huh?
Yeah.
Yeah. It's amazing. This, this is actually a thirty-five meters tall
Amazing, huh? thirty-five meters.
mountain, man-made mountain,
Uh-huh.
with a thirty meters waterfall.
ค่ะนักเรียนหลังจากเราได้ชมวิดีโอทั้งสองประเทศกันแล้วนะคะ ในเรื่องของประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ชั่วโมงนี้ยังไม่มีพลังงานใดๆนะคะ ครูให้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วก็ศึกษาแล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน